วันนี้นาริตะมาด้วยนะคะ มาขึ้นเวทีด้วยเพราะว่ามีมาลัยจาก FC 20,000 บาทให้นาริตะนะคะ เลยจะมาขอขึ้นช่วงแม่ผันเพราะว่าน้องสันห่วงนอนก่อนขึ้นเสร็จน้องก็จะไปนอนนะคะ
เดี๋ยวสิแม่นข่อยละผ้าลูกร้องไปตัวทีมเท่านี้ อ่ะขอบคุณค่ะคุณยายด้วยลูกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณกำลังใจนะคะที่
ลองไปเย้าๆถามรางวัลตัว
พี่น้อง FC ขอบคุณค่ะถ่ายรูปกับยายถ่ายรูปกับยายเอามาลัยด้วยลูกขอบคุณค่ะมาลัยจากบ้าน SP มอบให้น้องเอาของเอาลูกของเอาขอบคุณนะคะ
โอ้ สวดสวดในพี่น้องสวดสวดเนี่ยมาไล่สวยๆแน่นะครับ
เลี้ยงตีหน่อยในเด้อหัวหน้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่เดี๋ยวแม่จะไปถ่ายเดี๋ยวจะมาถ่ายอยู่ฟังนั่นค่ะมันแสงมันว่าได้ขอบคุณหลายๆค่ะ
อย่าห้องดังหลายหลานที่ตื่นหลานก็เลยสิบเรียก
ขอบคุณค่ะ
ว่าเรียกตีหน่อยหางเครื่องคือห้องแห้งเนี่ย
ขอบคุณค่ะได้ลูกขอบคุณค่ะ FC พูดเอง พูดเองค่ะพูดเองอ่ะพูดเองขอบคุณใครคะ โอเคได้ค่ะแม่เดี๋ยวถ่ายให้นะคะเดี๋ยวยกเวทีให้กับลุงเด่นแล้วก็คุณยายบัวผันใช่ไหมคะ ลุงเด่นกับป้าบัวผันค่ะ
เอี้ยส่วนตัวเอี้ยส่วนตัว
เดี๋ยวถ่ายได้ค่ะถ่ายได้โอเคจัดไปได้มูเจ้าบัดที่นี่มูไข่
เออ
สิอยู่นักมูนี่ล่ะพ่อแม่
อ่ะ เหลือเวลาหมูไออีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงให้
ขยับมาทางนี้นิดนึงนะคะแม่
เอื้อยเอื้อยเอื้อย
เออ ให้คุณบัวผันสัก3-4ผลงานก่อนนะครับ
กูต้องเอื้อนเอื้อยไปก่อน
เออ
โอ้แต่ยังเขาเถ่าเนาะเฮ้ย
เออ
เลี้ยงหน่อยมันจะใหญ่ท่านล่ะ
คุณละคนก็เอิญแม่คุณละคนก็เอิญป้านี่คุณละคนก็เอิญเอื้อย นะครับ แต่ว่าอันนี้นี่ใหญ่มากน้ำกัน เท่าน้ำกัน
เท่าซ่ากัน
เท่าซ่ากัน
เขาเอิญเนี่ยกระซ่าเขาต่อเท่าเฮ้ยอ่ะขึ้นมาลูกพี่เหลือกี่เพลงมาตอบอะไรกับคุณละสี่เพลงพ่อมาเวลามาหน่อย
เอาแม่อย่าฟ้าสักวัน
มีอย่างอีก
นี่
เป็นอย่าง
อุ้ยมาล่ำซ้ำนี่เพิ่นกับให้มอเตอร์ไซค์เฮ้ย
ไว้บ่แม่
เอาไหมยัง
กุญแจรถอีซูซูของผู้ใดนี่เฮ็ดเฮียค่ะนี่
เฮ้ยว่ามันแจกมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
กุญแจรถยนต์อีซูซูของผู้ใดเฮ็ดเฮียมาเอาเด้อ
ว่ามันแก่มาใส่กูนะว่ากุญแจห้องกูดีใจหมด
เมาเลยเฮ็ดฮอดกุญแจเฮียคุยคือว่าเฮ็ดเฮียแน่
อุ้ย
จะไปสี่เหรียญอยู่หลังห้าง
ว่ามันแจกมอเตอร์ไซค์แจกก่อน
อันเฮ็ดค่อยเฮียมึงสินับเก็บเอาตีห้า
น้ำเก็บเอามาใส่กรอของเจ้าของ อยากเป็นผู้ชายแล้ว
ครับผม
เป็นผู้หญิงเบื่อแล้ว
โอ้ย ออกไปตะเขียวว่ายากแต่พวกนี้ มาน้ำกัน เมื่อก็ถึงเมื่อน้ำกันมึงฝากไปหาพ่อหาแม่พ่อ
โอ้ยเวลามันน้อยเฝ้าแล้ว
มึงไปใส่ดอกแม่พ่อผมอยู่นี่ละ
อยากฟังแพรวพราวล่ำพี่น้องก็อยากฟังแพรวพราวล่ำด้วยกันนะสิแม่
ก็ยังมาอยู่น้ำกันมึงจะฝากไปใส่
ข่อยบ่อยากฟังอาจารย์ข่อยอยากฟังเจ้าล่ำข่อยเบื่อแพรวพราวแล้ว
พูดพวกแกว่าเป็นแต่ยั่งพูดถึงผู้เสียงแข็ง
แม่ข่อยกับเบี้ยเจ้าของพัดไหนแล้วเห็นว่าเจ้ารับไปข่อยฟังกันทางรถมือนี่
เดี๋ยว กูถามเนี่ยมึงก็มาจากกูมันขึ้นเดี๋ยวมันแล้วสาจะฟังพวกกูนะ เราสร้างมันหลายใจค่ะ นะ คนละสองกันได้เอาคนละสอง
คนละสองคนละสอง
กูอยากมั่วนี่หมอ อารมณ์มาที่ไหนจะดักแบมแบมไว้กูอยาก
จ้า
เดี๋ยวมาพี่มันเมิน ฮ่า เป็นอะไร เธอใส่ ลมเป็นลม จากว่าเป็นลมหนาวหรือลมอย่างน้อแม่ป่า มาคือบา ดอกหักแพง
มาอะไรด้วยนะคะ
มาลัยจาก
มาอะไรจาก
แฟนคลับค่ะ
แฟนคลับค่ะ
ทุกท่านเลยนะคะ
ทุกท่านเลยนะคะ
วันนี้ทำไมหน้าบูดคะ เขินเหรอคะ ขอบคุณป้าหนูเล็กด้วยนะคะที่เอาผลไม้มาฝากนะคะ
ให้แม่ไม่ใช่ให้หนูนะแม่เป็นหวัดนะแม่ต้องกิน
เอ้า
แม่กินข้าวแล้วแม่ต้องกินผลไม้ด้วย
เหรอให้นาริตะกินไม่ให้แม่กินด้วยเหรอคะ
หนูไม่กินหรอกแม่กินเลย
อ๋อเหรอ
หนูจะกินแอปเปิ้ล
โอเคเป็นแอปเปิ้ลเหรอคะ
ค่ะ
โอเคยกมือไหว้สวยๆขอบคุณค่ะ คุณน่ะ ปัญญาคือสิละยิ้มแฉ่งปัญญาเป็นแฟนคลับมาละนาบูนาเบิ้ง ที่หน้าบูดคืออะไรทุกคนคืออาย อายแล้วเก็บอาการเก็บทรงจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าเห็นน้องว่าน้องหน้าบูดต้องขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบาย
แม่พรุ่งนี้หนูไปโรงเรียนไหม
พรุ่งนี้หยุดอีกหนึ่งวันค่ะวันจันทร์ค่อยไปนะคะ
โอ้ย
คิดถึงเพื่อนเหรอคะ
ไม่ ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่
โอเคพันดีค่ะบ๊ายบาย